ีดีค่ะเพื่อนๆค่ะดิฉันธนุมาทองเหลี่ยมค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ห้อง1ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมารู้จักวิธีการทําหมวกแบบนี้กันค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาประชวนกันนะคะตามมาเลยประวุมนี้ค่ะ แล้วมันทํายากไหมคะไม่ยากทำง่ายแต่เราตั้งใจนะแต่เราไม่ตั้งใจเลยแต่เราตั้งใจแล public, <c oughs> ้วม่ยากของล้วงั้นเดี๋ยวป้าทวนช่วยสอนหนูถักหน่อยได้ไหมคะมีต้องผิดๆเราไปถักตมาว่านก่อนเนี่ยว่าผิดมัน ถ้า,างหนเป็นสีล้วก็ยกขึ้นนั่นก็เจ็ดเหมือนกันก็มันเป็นท้างไายสี่้็แล้วก็ยกขึ้นค่ะเ,เ,เ,เพื่อนเพื่อถักก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเมื่อด้านไหนเป็นสีนะคะเพื่อนเื่อก็ ลงไปนะคะแล้วเพื่อนๆก็ยกมันขึ้นนะคะแล้วต่อไปก็เป็นด้านนี้ค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ยกขึ้นค่ะอยู่ได้แล้วเพ่ะเพื่อนคะต่อไปนี้ก็จะเป็นวิธีการทาหนําเตยนะคะเราจะต้องเอาเส้นหนึ่งนะคะมาไว้อย่างนี้แล้วเอาอีกเส้นหนึ่งมาไว้ข้างๆคาดกันให้มันเป็นรูปนี้ค่ะแล้วเพื่อนเก็เอาด้านนี้นะคะพับมันขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะมีลักษณะนี้ค่ะแล้วเพื่อนเพก็เอาด้านนี้นะคะพับขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเพื่อนๆนะคะก็เอาอีกด้านหนึ่งพับค่ะแล้วก็ยกมันขึ้นอย่างนี้ค่ะแล้วเพื่อนๆก็เปลี่ยนด้านนะคะก็คือเอาด้านนี้ขึ้นนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็อีกด้านนะคะแล้วเพื่อนๆก็ทําสลับกันไปมานะคะจนกว่าจะหมดเส้นนะคะ <S <S แล้วก็ค่อยมาต่อเส้นอีกทีค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะพอเราถักนะคะได้จนถึงประมาณนี้แล้วนะคะเราก็จะมาทําการเย็บหมวกกันค่ะเพื่อนๆะคะนี่ก็จะเป็นหนามเตยนะคะที่ถักได้วนใหญ่ๆแล้วค่ะซึ่งเราจะนํามาเย็บปีกหมวกค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันค่ะค่ะเพื่อนๆคะ่ะนี่คือวิธีการเริ่มในการเย็บหมวกนะคะคือเราจะนํามันัพับ เท่ากันนะคะแล้วเราก็จะค่อยๆมาหมุนรอบๆนะคะซึ่งเราทําเองไม่ได้นะคะซึ่งจะต้องมาให้คุณป้าเขาทำค่ะ